การอ่านที่พวกเราได้รับในทุกๆวันนะครับ จะมีประโยชน์อย่างมากนะครับ ก็คือว่าตัวแทนห้องที่มารับเอกสารตัวนี้ไปนะครับ ไปอ่านให้เพื่อนฟังบนห้องจะได้ข้อคิดต่างๆ มากมายครับนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ ปรับใช้กับชีวิตของเรานะครับ เพื่อให้เกิดสิ่งที่ดีงามนะครับ อย่างเช่น เรื่องนี้นะครับก็คือข้างกายอาจจะไม่ใช่ข้างกันนะครับ อาจจะบอกให้ถึงว่าคนเราเนี่ยก็ อาจจะไม่ได้เข้มแข็งจิตใจของเราเนี่ยไม่ได้เข้มแข็งนะครับ ก็คือว่าถ้ามีคนมาแบบอยู่ข้างๆกันอย่างนี้คอยดูแลเอาใจใส่กันก็จะมีกำลังใจในการมีชีวิตต่อไปนะครับ ก็สำหรับผม มีความคิดเห็นว่ารักการอ่านในทุกๆวันนี้นะครับ มีประโยชน์อย่างมากเลยครับ
ค่ะและในความคิดของนะคะก็คือ รักการอ่านก็คือมีประโยชน์มากเพราะว่าทุกวันนี้ก็จะมีแบบให้นักเรียน ตัวแทนห้องมารับไปแล้วก็แต่ละเรื่องก็จะมีแต่ละบทความก็จะมีแบบ ข้อคิดแนวคิดคติเตือนใจสอนใจให้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตในแต่ละวันค่ะซึ่งถือว่ามีประโยชน์มากเลยค่ะ แล้วก็ส่วนตัวนะคะคิดว่าควรกิจกรรมนี้ก็ควรจะจัดต่อไปค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ